สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับแก้วสุพันกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพันบอนไซ on the rock นะคะ ก็ยังอยู่กับบอนไซสวยๆนะคะ วันนี้แนะนำนะคะเป็นหมากเล็กหมากน้อยค่ะ ต้นนี้นะคะ คือหมากเล็กหมากน้อยทรงต้นนั่นเองนะคะ แต่พี่แก้วอาจจะติดคำว่าหมากเล็กหมากน้อยนะคะ แต่สำหรับรุ่นใหม่ๆ เราจะเรียกเขาว่ามั่งคั่งใช่ไหมคะ แต่ว่าคือพี่แก้วไม่ชิน <laughs> ไม่ชินกับคำว่าหมากเล็กหมากน้อยจริงๆเราชินคำว่ามั่งคั่งนะคะ ต้นนี้เป็นหมากเล็กหมากน้อยทรงต้นนะคะ ก็ได้มาเป็นไม้ฐานดีนะคะ เป็นไม้ฐานดีแล้วก็ได้มาจากตรงนี้นะคะ สร้างกิ่งมาก็คือกิ่งขวาก่อนเสร็จก็ตามด้วยกิ่งซ้ายนะคะ กิ่งหลังกิ่งหน้าแล้วก็ปิดยอดนะคะ ลักษณะหนึ่งของไม้ทั่วๆไปไม้บอนไซนะคะ เราจะทำยอดให้โน้มไปข้างหน้าโน้มไปข้างหน้าแบบนี้นึกออกไหมถ้าเกิดใครเข้ามาใกล้ๆเนี่ย โน้มไปข้างหน้าแบบนี้นะจ๊ะแล้ววันนี้นะคะมาตัดช่องไฟแล้วก็มาทำน้องให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคือ <laughs> มีผู้ชายมาจีบน้องไปแล้ว แล้วก็วางค่าสินสอดไว้แล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แก้วก็เอาน้อง ไปส่ง ผู้ชาย ที่เป็นเนื้อคู่ของน้องนะจ๊ะก็อยู่กับแม่มาจะเป็นสาวแล้วก็สวยแบบนี้ก็ยังขายลูกกินอยู่เหมือนเดิมนะคะสำหรับแก้วสุพันบอนไซ on the rock นะจ๊ะ เอาให้ดูคิดถึงคิดถึงน้องคิดถึงน้องนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับหมากเล็กหมากน้อยส่งต้น นะจ๊ะแล้วก็คงจะไม่เห็นน้องเขาอีกนานเลยแหละนะคะ ก็หวังไว้ว่าเจ้าของใหม่จะรักและเอ็นดูน้องนะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาแม่ยายคนนี้ได้เสมอนะจ๊ะว่าน้องงอแงน้องงี่เง่านะจ๊ะรับปรึกษาทุกปัญหาที่น้องมีปัญหานะคะ รับดูแลตลอดนะจ๊ะคือจริงๆแล้วเวลาเราเลี้ยงไม้เนี่ยเราก็รักเขาเหมือนลูกอะนึกออกปะคือเวลาเขาออกเรือนเนี่ยก็ดีใจที่มีผู้ชายดีๆ มาหลงรักน้องแล้วก็เอาน้องไปออกเรือน แต่ถ้าเกิดว่าเขาเกิดมีปัญหาระหองระแหงกันเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งเนาะในการที่จะ ดูแลเขาต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ เศร้านิดนึงเศร้านิดนึง <laughs> นะจ๊ะฝากกดไลค์ฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากกดติดตามให้พี่แก้วด้วยนะคะ ถ้าอยากฟังเรื่องเล่าดีๆแบบนี้ หรือชมไม้สวยๆแบบนี้นะคะ ก็ ฝากกดติดตามทั้งหมดให้พี่แก้วด้วยนะคะ เวลาพี่แก้วลงคลิปก็จะได้ดูทุกคนนะจ๊ะ มีความสุขกับการทำไม้ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย